สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูแปลงนาข้าวด้านหลังของผมครับกำลังออกรวงเขียวๆสวยๆเลยทีเดียวเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนาข้าวแปลงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนครับ
ผมอภิศักดิ์ศรีงาดครับ
ตรงนี้เราอยู่เขตอะไรครับพี่อภิศักดิ์
เขตตำบลสะแจงครับอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับ
สะแจงบางระจันสิงห์บุรีนะครับแปลงนาข้าวที่เราเห็นของพี่อภิรักษ์เนี่ยกี่ไร่ครับ
6 ไร่ครับ
6 ไร่รอบนี้ปลูกข้าวพันธุ์อะไรครับ
พันกข10ครับข้าวเหนียวพวงครับ
เป็นข้าวเหนียวพวง
ครับผม
นะครับ นะอยู่ในช่วง นะครับกำลังออกรวงเลยทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอะไรบ้างสำหรับแปลงนานี้
อ๋อเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งครับเมื่อก่อนนี้ข้าวดีดข้าวเด้งข้าววัชพืชละมาเนี่ยเยอะครับ
ข้าวดีดข้าวเด้งข้าวหญ้าละมาอะไรพวกนี้มันเยอะ
ครับครับ
มันหงำข้าวแล้วเหรอ
ครับผม ไม่มันคุมข้าวไม่ให้ข้าวออกมาเจริญเติบโตเลยครับ
แล้วเราได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่6 ไร่เนี่ย
โอ้ได้น้อยครับได้ประมาณ ประมาณครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงครึ่งอะครับ
2 ถึง 3 ตันเอง
ครับ
เพราะ6 ไร่เนาะ
ครับ
โอ้ก็ถือว่าผลผลิตน้อยมากแล้วรอบนี้ดูแล้วมันแตกต่างจากทุกรอบไหม
อาดีครับดีครับข้าวดีดข้าวเด้งก็น้อยลงครับมี เหลือ ไม่ถึงน้อยน้อยมากครับคิดว่าน้อยมากครับ
ดูลดน้อยลงไป
ครับ
ทำไมถึงลดน้อยลงไปปีนี้
ก็ผมใช้นี่ครับ
ใช้บราว
บาวครับบาว
6 ไร่ใช้ไปกี่ขวด
ใช้ไปขวดเดียวครับ
ขวดเดียว
ครับ
นะครับแล้วนอกจากใช้บราวแล้วใช้อะไรอีก
ยังใช้โฟทีนช่วยเสริมไปอีกหน่อยครับ
ใช้โฟทีด้วยนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดไป3ครั้งนะครับ
ฉีดไป3 ครั้ง
ครับผม
นะครับ พึงพอใจจากการใช้บราวกับโฟทีมากน้อยแค่ไหนดูจากการเจริญเติบโตของข้าวความสมบูรณ์
ก็ดีครับดีครับตอนนี้รู้สึกว่าดีเดี๋ยวรอดูตอนเกี่ยวอีกที
ดูตอนเกี่ยวอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับผม
แล้ว6 ไร่เนี่ยเรายังใส่ปุ๋ยเท่าเดิมหรือลดปุ๋ยอะไรยังไง
อ๋อลดมามากครับเมื่อก่อนใส่ประมาณ10 15ลูก15ลูกเลยนะเนี่ยผม
6 ไร่เนี่ยนะ
ครับใส่
2 รอบใช่ไหม
3ครับ3รอบ
อ๋อใส่3 รอบ
ครับ
15 ลูก
ครับ
แล้วรอบนี้เหลือ
9ลูกครับ
9 ลูกโอ้ถือว่าลดต้นทุนครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
แล้วพวกยาเคมีอะไรยังใช้ปกติไหม
ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับพอตัวนี้เขาบอกว่าโฟทีนเขาบอกว่า
มันทน
แมลงไม่ค่อยกวนครับ
ก็คือข้าวมันแข็งแรงมันทน
ครับ
เอาใจช่วยครับแต่ตอนนี้นะครับพึงพอใจเรียบร้อยสำหรับปัญหาเรื่องของ ข้าวดีข้าวเด้งหญ้าละมาอะไรพวกนี้นะ
ใช่ๆ ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูครับว่าข้าวของคุณพี่อภิรักษ์จะได้สักเท่าไหร่นะครับเอาใจช่วยเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ